ทีนี้จะสาธิตถึงการใช้งาน จริงนะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งนาทีเพื่อให้มันเร็วในการทำงาน เราต้องการตั้งค่าเวลาหนึ่งนาทีของสนามนะครับ แล้วก็กดเพื่อจะให้เริ่มทำงาน การทำงานครั้งแรกในการกด start เนี่ยเพื่อให้คนเล่นรู้ว่า ในการเริ่มจับเวลาก็จะมีสัญญาณกระดิ่ง ครับ นาฬิกาก็จะเริ่มเคาน์ดาวน์ลง หนึ่งนาที พอถึงเวลา กระดิ่งก็จะดังอีกรอบหนึ่งก็จะยาวกว่ากระดิ่งครั้งแรก เพื่อให้ผู้เล่นรู้ว่าอันนี้คือจบเกม ตามเวลา สำหรับรีโมทคอนโทรลเนี่ยเราจะไว้ตั้งค่าอย่างที่ผมพูดที่แรก นะครับ ตัว receiver หัวใจของตัวใช้รีโมทก็คือ receiver เนี่ยจะอยู่ด้านล่างของตัวแผ่นจอ LED นะครับ เราต้องยิงรีโมทเนี่ยให้ตรงกับตัว receiver นะครับ อันนี้กรณีที่เราจะตั้งค่าใหม่นะครับ ผมจะตั้งไว้ สิบห้า นาที นะครับ เราก็กดเลขหนึ่ง ขอโทษทีครับ กด timer ครับ เพื่อจะตั้งค่าเวลา แล้วก็กดเลขหนึ่ง ตามด้วยเลขห้า มันก็จะขึ้นค่า สิบห้า นาที อันนี้เราเซตถาวรได้ หรือว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงก็ให้ใช้ตัวรีโมทเนี่ยในการตั้งค่าเวลา ส่วนอันที่สอง เราสามารถที่จะตั้ง เอ่อ กระดิ่งให้ดัง ในตอนสตาร์ท นะครับ หรือจะสั่งให้ดับ ตอนสตาร์ท หมายความว่า ในแผ่นบอร์ดกลุ่มนี้เราออกแบบมาให้กระดิ่งดัง ตอนสตาร์ทแล้วก็ตอนจบ หรือจะให้สตาร์ทแบบไม่มีเสียงกระดิ่ง แล้วไปมีเสียงสัญญาณกระดิ่งตอนจบ เราตั้งค่าได้ ผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ อันนี้กรณีที่ตั้งให้สัญญาณกระดิ่งเนี่ยไม่ดังตอนที่เราสั่งทำงานครั้งแรก เห็นไหมกระดิ่งก็จะไม่ดัง นะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยสามารถตั้งให้กระดิ่งเนี่ย ดังพร้อมตอนสตาร์ท ก็ มันก็จะดังให้ผู้เล่น ให้ผู้เล่นรู้ว่าตอนนี้ นาฬิกาเริ่มจับเวลาถอยหลังแล้ว ถึงเวลาจบทั้งคู่ กระดิ่งก็จะดังทั้งคู่เหมือนกัน เพียงแต่เราสามารถตั้งค่าได้ตอนสตาร์ทให้มันกระดิ่งดังหรือไม่ดัง มันมีสองระบบให้เราเลือก